การมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นช่วงแรกๆอาจจะไม่สงบสุขหรอกเพราะเราไม่ได้ดั่งใจเพราะเรามีจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับการปฏิบัติอยู่นั่นก็คือการไปบังคับจิตไปเพ่งจิตให้มันสงบไปขัดขวางหรือไปแทรกแซงว่าเราจะต้องมีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้อารมณ์เช่นนี้เป็นอารมณ์ที่มีธรรมเราจึงอยากได้เรามีความเป็นเราเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแต่ไม่ปล่อยให้ตัวรู้รู้ตามความเป็นจริง รู้เห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็ไม่เห็นเกิดดับเราก็ไม่เห็นอารมณ์ตามจริงเราก็ไม่เห็น มีแต่อยากจะทำให้อารมณ์เป็นไปตามดั่งใจเรามีแต่ความเป็นเราที่เพิ่มพูนมากขึ้นนี่แหละคนปฏิบัติหลายๆคนปฏิบัติมานานสี่ห้าสิบปีก็อาจจะไม่ได้ถึงธรรมไม่ได้วิปัสสนาญาณอะไรก็เพราะใจนี่แหละใจที่มันผูกยึดไว้ กับมิจฉาทิฏฐิในการปฏิบัติตรงนี้ชอบบังคับอารมณ์ชอบบังคับตัวเองชอบเอาแต่ใจมันจึงไม่ได้ผลสักทีต่อเมื่อเราปล่อยวางนั่นแหละเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นไปของมันเช่นนั้นเองบางคนปล่อยวางถึงกับน้ำตาโฮเลยทีเดียวว่าอ๋อฉันติดตรงนี้มาตั้งนานอ๋อจริงๆแล้วมันแค่นี้เองนี่แหละบางคนเรื่องแค่นี้ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากบางทีใช้พลังใช้เวลาทั้งชีวิตเลยกว่าจะยอมรับจริงๆว่าที่แท้มันเป็นสาเหตุมาจากตัวเราเองมาจากความอยากของเราเองกว่าจะพบตัวนี้เวลาเราพูดมันดูเหมือนง่ายเวลาเราฟังมันดูเหมือนนึกออกแต่เวลาไปเผชิญของจริงนั่นแหละมันจะค้นพบ จุดจุดนี้ของตัวเองได้ยากก็ต้องอาศัยการอบรมฝึกวิปัสสนาวิธีต่อไปอย่างเนืองๆจนกว่าเราจะค้นพบตัวนี้และปล่อยวางมันด้วยธรรมชาติของปัญญาไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการปรุงแต่งอยากจะทำตามปัญญาที่ไปฟังมานี่แหละตรงนี้มันของยากแต่ถ้าเกิดอดทนเพียรพยายามอย่างถูกต้องก็จะสามารถเข้าถึงได้และปล่อยวางได้เช่นเดียวกัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ